โอ้ สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ เว้ย มื้อนี้สาวสีเฮ็ดเมนูหยังวะคือเป็น เหลียงอุยหุยเหรอโอ้ฮะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
คิดอยากไปซื้อเนี่ยอันสองมื้อแล้วเพิ่นหมด
ฮะ
บ่ทันเพิ่นเพิ่นขายเบิดนี่จ้ะ
ไปไปไปซื้อเขาเจ้าอั่น เท่าใดเท่าไม้จักบาทซุมื้อนี้ฮึซุมื้อนี้สมัยนี้
ไม่ละสิบบาทนิดเดียวเอง
โอ้ ไม้ละสิบบาทได้นิดเดียวเนาะ อืม ปิ้งกินเองเลยแซ่บคือซื้อบ่คันบ่ได้ซื้อบ่แซ่บเดะแต่เก่าขอ
บ่เสียเงินหรอก
คันบ่เสียเงินบ่แซ่บคนเรา ดีๆๆบ่าวเหย้าวะ คันบ่เสียเงินบ่แซ่บ
ไปสิไปเบิ่ง ถ้าไปซองเบิ่งของให้สาวสีกำลังเฮ็ดขึ้นใหม่
โอ้สาวสีมีหยังจะมาอ้างเนาะมื้อนี้เนาะ
มีของเฮ็ด
สาวสีมีหยังมาอวดอ้าง
ดัดดัดดัดแปลงใหม่พร้อมได้ของ
อืม
อันแรกนี่จะเป็น ตั้งแบบตั้งขาไว้
อันแรก
แต่ว่านี่
อันนี้ก็ตั้งอันไหนโลกสอง อันนี้โล่งไหมตัวนี้โอ้บ่าวเหย้าตีขึ้น สามมือสี่มือขึ้นหลังมัน
แต่ละโลกสิบ่คือกัน เมืองโลกใหม่นี่จะไปเฮ็ดเป็นราคาแหลมเลย
เออ โลกนี้ก็สิเฮ็ดสี่เหลี่ยมคือกัน
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นโค้ง
อันนี้โดมโค้งโดมโค้งข้างในมันข้างอันโลงใหญ่กับโค้งคือกัน แต่โลงใหญ่อันนั้นสิเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็สิเฮ็ดสี่เหลี่ยมคือกัน
ว่าเราอันนี้ใส่เล็กไงค่ะอันนั้นมันใส่ใหม่
เอออันนี้
อันนี้งบงบขอ
เล็กเล็กเล็กบ่าวเหย้าครับสาวสีไปขอยาว่าซั่น ซื้อไว้บ่ได้ใช้ประโยชน์
มาเบิ่งลองเบิ่งเห็ดสาวสีมัน
มื้อนี้มื้อนี้สาวสีเก็บเห็ดได้ จักโลมื้อนี้
มันนี่ได้สิบโล
สิบโลเนาะโอ้
ป้ามาเลี้ยงสิหลายอยู่ได้อเพิ่นเห็นบ่ขาวอักลากอยู่เพิ่นน่ะข้างเทิง
มื้อแลงก็ โอ้มื้อแลง โอ้มื้อแลงก็พอมีเก็บอยู่
นะ
จึ๊บโอ้พาเขามาเบิ่งโลงหน่อย
อันนี้มันสิบานแล้วมื้อเช้าลืม
เด็ดมันออกสงสัยไต่โคมไต่โคมมันนี่
บ่เห็น
สงสัยไต่โคมเลยมัน
นี่สิละสันบ่าวเหย้าเก็บเห็ดผู้เดียวพี่น้อง
เฮ้อ
สาวสีค่าของน้ำ
สาวสีตดอยู่ปูดปูดเนาะตดใส่กันเนาะโอ้ยเหม็นกรุบโล่งเห็ดอยู่บ้านนี่
ย่านเห็ดตาย
ย่านเห็ดตายก็ฟ้าออกตัวบ้านนี่ งึดไหล ยังหน่อยหน่อยอยู่เนาะผมจะเก็บแล้วว่างตีสี่นี่ครับพี่น้อง พาแวะเขามาชมบรรยากาศ
ขึ้นมา
โอ้นี่สั้นนี่ก็ หัวเริ่มแตกเริ่มบานแล้วครับพี่น้องโอ้ หัวบานมาเก็บบ่ทัน เก็บบ่เบิดเมื่อคืน บังดึกนี่ล่ะ โอ้สาวสีต้อง มาจอบเบิ่งคักๆเด้นี่มื้อแลงนี่ เออบ่แม่นมื้อแลงนี่บางเที่ยงบ่ายนี่ต้องจอบอีกเด้มื้อนี้ เพราะว่า บานหนีจากคน
ช่วงข้างบนให้นะ
ผู้ลางคนก็มักหน่วยตุ่มนะครับผู้ลางคนก็มักหน่วยบานมักบ่คือกันเนาะครับลูกค้าก็ได้ อืม มาหย่อนเจ็บซื่อๆนี่มันยอมบ่ได้ว่าสิมาหย่อนตั้งใจมาหย่อนนี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งสาวสีว่า อืม เมื่อคืนนี่โอ้สงสัยเออไอเอาไปเห็นว่ะทางนี้ ข้างล่างก็มีนี่พี่น้องข้างล่าง
ถ้ากันเว้าต่อกันแล้วบ่ว่าบ่เห็นเห็ด
ผ่าน เขามาเบิ่งไปไปออกไปมันห่อน โอ้เอานี่แกงอิ่มพุ่นนี่นี่
ได้แกงหน่อยหนึ่ง
ติดหม้อน้อยนึง
เอามาซะ โอ้ไปเบิ่งกันนะใกล้กันใกล้สิใหม่บัดนี้
นี่นะ โอ้ใกล้ไหมแล้ว โอ้ยเริ่มสีลมตาแบกดอกสามทีก็ได้ มาเอาปิดโล่งไว้จักน้อย โล่งไหมบ่าวยาวกำลังตีขึ้นนะครับ มีบ้านหารายได้เสริมไป เรียกว่าเสริมเรียกว่ารักดอกพี่น้องว่าสิเฮ็ดเอาคักๆละ ลองเมืองผู้เจ้าเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายนะครับ ผู้เฮาเฮ็ดใหม่เฮ็ดรุ่นก็บ่ทันได้มีประสบการณ์ได้ศึกษา ไปเรื่อยๆอะไรดีบ่ดีเฮาก็จังค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ดีแน่ ผิดพลาดแน่ล้มเหลวแน่ละเอ้า มันจังค่อยสิมีประสบการณ์ว่าสิแกร่งเนาะพี่น้องว่าบ่ เดี๋ยวพยายามพาไปเบิ่ง บรรยากาศ โล่งใหญ่นะครับ โล่งใหญ่ก็ บ่มีเห็ดโล่งใหญ่ก็ได้ เป็น ตอ ตอแรกสิเบิดแล้วครับรุ่นแรกสิเบิดแล้ว สิอัดน้ำไหม สิอัดน้ำโละไหมมื้อแรงนี่แหละพี่น้อง บ่ค่อยมีเห็ดดอก เห็ดกับพ่อมี ก็แก๊กๆ เพราะว่ามันรุ่นแรกรุ่นอ้ายมันใหญ่แล้วเก็บได้หลายโลแล้วครับพี่น้อง หัวแหลม จะหลดจะแลด แตกไว้ ต้องแก้ปัญหา หาวิธีแก้ปัญหาถามผู้รู้ อยากให้หน่วยใหญ่ นะครับพี่น้องโอ้อยากให้เฮ็ดหน่วยใหญ่ได้เบายากได้ แต่ว่ารุ่นแรกมันใหญ่ รุ่นแรกมันก็ใหญ่พอได้ เก็บนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูล อ่าหลายๆอย่างหลายๆแนวไป บ่ซั้นเราก็สิบ่เป็นนะครับพี่น้องเนาะสร้างอาชีพคำว่าอาชีพนี่หายากยากเลยครับอยู่เมืองไทยพี่น้อง <coughs> หาเฮ็ดไป ตั้งหลักได้ กะ พอได้ อยู่ได้เซาเนาะพี่น้องอยู่เรือนไปอยู่ซื่อๆบ่าวยาวกับสาวสีก็เฮ็ดไปนะครับ เบิ่งลง YouTube แหน่ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้กันและกัน เฮ็ดไปอันนั้นแน่อันนี้แน่นะครับได้หาได้สิบ ผสมประสานกันไปอู้ มาละ มาละ มาติดตามอู้กิน กินมาหอดผีเลยสาวสี กินลอยอองร้องอองร้องมาหอดผีเลย กินก็กินเป็นตะไมแท้ปัน มาติดตาม <laughs> มาติดตามมัน
เอาไม่ไหม้นะ
มาติดตามปิ้งไก่สาวสีให้เขาพี่น้อง โอ้เหลียงเหรอดิ
มันยังนี่ เบิ่งอันนี้บ้าง
หืม โอ้บ่าวยาว <laughs> เห็นเขาเฮ็ดมื้อนี้สิเฮ็ดเวียกบ่าวยาวก็เลย ลองเฮ็ดคือเขา <laughs> โอ้ เฮ็ดไปสำหรับพี่น้องเอ้ยคนเห็นเขาก็ว่าบ้า จักว่าบ้าบ่บ้าดอก ตายดีล่ะบุ โอ้อันนี้ ปิ้งปลาหน่อยมันปิ้งหรือทอดนี่
ลวก ลวกผัก ตำแจ่ว
โอ้
ตำไม่ไหม้เลยตำมื้อเช้าเลยนะ
ตำ ตำมื้อเช้าปกๆอยู่ เอานี่อุดน้ำนี่นี่มันแซ่บอยู่นี่ปิ้งปลาหน่อยนี่ เอา
เอาเดี๋ยวอย่าฝ่า
อย่าขึ้นไฟน้ำเด้อมันขึ้นไฟได้บ่
ได้แล้วมันก็รอด
มันสิลอยลงมันสิลอยลงล่างบ่ เดี๋ยว อุ่นให้เบาเหย้ากินกับแจ่วแซ่บๆจะได้พี่น้องมันโอ้แมงวันก็บินหลายๆดอกฝูงบินตามก็ได้ วิ ตอนสวยเนาะครับพี่น้องเบาเหย้าตำบักหุ่งใส่บักกอกนี่โอ้คักเด้พี่น้อง บ่ได้กินโดน
ไปบักอีหยังบอกไหมบักชัง
เออตำบักหุ่งใส่บักสังพี่น้อง ได้บักสังมาเมื่อวานเบาเหย้าไปเด่นเฮียน แม่เบาเหย้าเบาเหย้าได้ได้บักสังมาสามหน่วย แซ่บคักเด้พี่น้องเอ้ยอ่อนนุ่ยรวยขาวกินกับ กินสวยนี่ละบัดกินสวย ถ้าว่างเบาเหย้าสิไทยสู่เบิ่งเนาะพี่น้องตำบักหุ่งกินสวย แซ่บๆ
ตำบักหุ่งใส่บักสังคักหลายติ
ตำบักหุ่งใส่บักสังคักหลายแล้ว สาวสีบ่เคยกินเด้พี่น้องสาวสีเกิดมาบ่เคยกินนี่ ผู้ใดเคยกินนี่เขาเจ้าสิบอกเลยว่าแซ่บอ่อนรวยรวยพุ่นแล้ว นี่ครับโอ้ไปพุ่น ได้เวลาแล้วสาวสีสิตามไปเพิ่น นี่แหละครับ เสน่ห์ของคนอีสานนะครับผม กินข้าวตุ่มพี่ตุ่มน้องนะครับ โอ้ ไปออกเดินทางสาวสีสีน้ำกลนมากเพิ่น
อืมอันนี้เราก็เรียกแล้ว
อืม บาน
อันนี้ยัง
กำลังปิ้งไก่
ลุกง่ายป่ะล่ะ
ไก่แล้วไก่แล้ว มาแล้วทั้งมาทั้งจมเลยสาวสีเบิ่มเปิบเบิ่มเปิบมาแล้วบุญเบา เออเอาโอ้ยคักแต่บัดนี้ เดี๋ยวไปบัด ไปไปไปโอ้มา
โอ้ ยแต่มันคงมันอย่างคนกินน้ำบ่เนาะ
ได้ละบัด โอ้บ่าวเหย้าขออนุญาตกินข้าวกินน้ำมื้อนะครับบัดนี้ ฝากไปกับบรรยากาศกินข้าวตุ่มพี่น้องครับอืม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับบ๊ายบาย